สนับสนุนโดย ซี จี Plus สี่ จี ที่ดีที่สุดจาก TrueMove H
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่
สวัสดีครับ
Room Service News นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มครึ่งใกล้วันหยุดแล้วค่ะ แต่ออมใกล้ยังประจำการ
ใช่ <laughs> ไม่ไกลนะนี่คือวันหยุดแล้วครับ บางคนออกเดินทางแล้วนะไม่รู้ว่ายังติดตามรายการเราอยู่หรือเปล่านะครับใครเงาเงาอยู่บ้านก็มาอัปเดตข่าวบันเทิงกันได้นะครับ
โอ้จริง ค่ะ
ในวันนี้ไปติดตามกันใน Headline เลยครับ
โอ้ยตายแล้วเห็นเพื่อนๆและทุกๆคนนะคะคร่ำครวญกันทาง Facebook ค่ะสำหรับข่าวนี้
ครับ
แจยอนและกูเยซอนค่ะ เตรียมเข้าพิธีวิวาห์แล้วค่ะ
ข่าวเกาหลีในวันนี้นะครับ มาจี้หัวใจสาวๆกันหน่อยดีกว่า ติดตามกับพี่ออมใน Seoul Inside ครับ
แหมพูดแบบนี้มันยิ่งแปรบเข้าไปใหญ่นะกล้านะเพราะว่าข่าวนี้เนี่ยเมื่อประกาศออกมานะคะ
ครับ
ไม่เพียงแค่เรื่องของการเดทกันแต่เขาจะแต่งงานกันแล้วคุณผู้ชม นั่นคือแจฮยอนและกูเฮซอนนั่นเองนะคะ เอาเรามาติดตามฤกษ์ดีของเขากันค่ะ เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาได้มีข่าวยืนยันออกมาว่าอันแจฮยอนและกูเฮซอนนะคะนักแสดงคู่พระนางจากซีรีส์เรื่อง Blood นะคะกำลังเดทกันอยู่พอมาถึงเดือนนี้ค่ะหลังจากที่มีข่าวลือว่ากำลังอยู่ในช่วงระหว่างเตรียมงานแต่งล่าสุดต้นสังกัดก็ออกมา confirm ข่าวดีนี้แล้วล่ะค่ะ นักแสดงและนายแบบหนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปีอันแจฮยอนและนักร้องนักแสดงสาววัย สามสิบเอ็ด ปี กูเฮซอนค่ะจะสวมชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวเดินเข้าสู่ประตูวิวาห์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้โดยทางต้นสังกัดนะคะได้เผยแถลงการจากว่าที่บ่าวสาวว่าพวกเราตัดสินใจที่จะเติมเต็มอีกครึ่งหนึ่งของกันและกันเพื่อที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันตลอดไปโดยชีวิตคู่และชีวิตครอบครัวของเราทั้งสองคนจะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการในวันแต่งงานซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้โดยเราทั้งสองคนจะเรียนรู้ความสำคัญในการใช้ชีวิตร่วมกันและเราจะให้ความเคารพซึ่งกันและกันตลอดไป งานแต่งงานของอันแจฮยอนและกูเฮซอนจะจัดขึ้นในแบบเรียบง่ายและจะเป็นพิธีวิวาห์เล็กๆค่ะโดยแขกที่จะมาร่วมงานเพื่อแสดงความยินดีนั้นจะมีเพียงแค่สมาชิกครอบครัวของคู่บ่าวสาวเพียงเท่านั้นค่ะ นี่แหละค่ะแสดงความยินดีด้วยก็แล้วกันนะคะ